มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวว่า Roblox เนี่ยฮะ ใช่ไหมมันน่ากลัวไหม Roblox
ว่าไป
โอ้มันเปลี่ยน map แล้วพี่ฮาร์ด chapter หนึ่ง
อะไรวะ ทำไมพี่จอดำ
โอ้
มีแค่ชื่อตัวหนังสือ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
บุคคลที่หนึ่งเนี่ยนะอ้าวทำไมมัน
กด shift หรือ F หรือคลิกขวาเพื่อวิ่ง
อ้าวมัน
เอ่อเกมเกมนี้มีแสงแฟลชและ jump scare
โอ้ภาพชัด
พี่ว่าสองคนไหวไหม
ภาพชัดจัดเลย
Full เอช ดี เลยล่ะทางไหนคือทางเข้าทางไหนคือทางไปต่อวะเนี่ย
ไม่รู้ประตูที่ไม่มีประตู
เราต้องหาทางอื่นเพื่อเข้าไปในยิม
ทางที่ดีคือทางตรง
ถ้าผมไม่เคยเล่นเกมผีมาก่อนเลยนะเว้ยนี่คือเกมผีเกมแรกที่ผมเล่นเลยนะแย่รู้ไหม
ไม่รู้
ถ้าเกมผีอื่นก็คือเกมยิงผีเท่านั้นแหละแค่เห็นข้างหน้าเราไหม
ไม่เห็น
ผมก็ไม่เห็นเฮ้ยนี่ทางประตูพี่ฮัทเดินไปเดินไปเดินไปเดินนำไปเลยพี่ฮัทนี่แหละอูทางเข้า
ทำไมแสงมันเป็นวงกลมวะ <laughs>
เฮ้ยนี่ไงเออ the door ซียังล็อกเหมือนเดิมเราต้องไปที่ประตูหลังมาพี่ฮัทมันบอก
มีด้วยเหรอประตูหลัง
เอาอย่างนี้ก็ต้องอ้อมดิใช่ไหม เราก็ต้องอ้อม เราเดินทะลุกันได้ไหม ผมเหยียบหัวพี่ได้ปะ มันกระโดดไม่ได้เกมนี่เกมอ่อน
รู้กันได้
ไง ประตูหลังแล้วทำไมเราต้องเข้าไปด้วยวะฮะ
ประตูล็อก
แบบว่ามีจุดประสงค์อื่นในการเล่นไหมอะไรวะ
ของปลอมไง
ฝั่งนู้นนะพี่ฮัทนู่นตรงไปทางนู่น
ใช่เหรอมันกำแพงเนี่ย
งั้นเราอ้อมไปฝั่งไหนอะ
ฝั่งนู้นแหละ
มาดิมาด้วยกันมาด้วยกันจับมือกันจับมือกันจะได้ไม่กลัวสิ่งที่ทำให้เรากลัวคือความไม่รู้เว้ยพี่ฮัทเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเว้ยเราก็เลยต้องกลัวเข้าใจใช่ไหม
เอ๊ะ
นี่คือประตูเหรอวะ
น่าจะเข้าทางหน้าข้างหน้าง่าย
นั่งเก้าอี้ได้ไหมอยากนั่งเก้าอี้วะ
โกหกเรา
ไม่ได้ทางนี้ไหม ทำไมเราต้องอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าไปด้วยวะไม่เข้าใจเลย มันคืออะไรอะ ยิมอ่ะที่นี่คือยิมอ่ะ ยัด เดินด้วยกัน
ไหน
โอ้โหแล้วแบบทำไมวะทำไมมันดูสนิมเขอะถ้าแสงแบบโอ้มันเน้นความมืดอะพี่ฮัทนะ
เข้า อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เน้นมืดอะมันเน้นมืด
ทำไมเดินไม่ได้อะย่อได้ปะ
มันมืด
อ่านว่าอะไรนะ
มองไม่เห็นเลย ช่วยกันหาทางเข้าดิเราเข้าทางไหนได้มั่ง
ทางประตูนี่แหละ
ไม่ใช่มันบอกว่ามันล็อกก็บอกอยู่จะมีทางไหนอีกวะ นะ ทำไมมันเริ่มมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
ของปลอม
เราไหวไหมเรากดออกเกมเลยดีไหมพี่ฮัทมันไม่มันแบบมันหลอกเราเล่นแน่ๆเลยเนี่ย
มันหลอก
อ๋อผมรับไม่ได้ว่ะที่ผมจะต้องเจอ jump scare ว่ะพี่ฮัทผมผมคิดว่าผมยังไม่พร้อมว่ะ
เอาดิ
เอาดีคืออะไร
ไปไม่ได้
นะตามมา ผมรู้สึกไม่ไว้ใจเกมผีของคนอื่นเลยผมจะสร้างเกมผีเล่นเองพี่คิดว่าไง เนี่ยลองกระโดดข้ามรั้วนั้นดิรั้วตรงนั้นข้างหน้าเราอะล่าสุดหลงทางกันแล้ว
โดดได้ที่ไหนกันแล้ว เฮ้ยประตู
กัด
ว้าว
เฮ้ย ตกใจ
เมซิ่ง
แฮทเอ่อแฮทเข้าไปก่อนเลย
นี่มันเมจิก
เฮ้ย โลหิต
คันเหลอ
เออหากุญแจ ที่อยู่ใกล้สระน้ำเพื่อไปเปิดประตูยิม
สนามนี่ไงสนามไหนสนาม
เอ่อพี่คิดว่าการเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะเจออะไรบ้างวะพี่แฮท
ที่ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเราเอาหน้าจุ่มกันไว้ดีไหมเราจะได้ไม่เห็นอะไร
<laughs> ทางที่ดีคือทางออก
นี่เสียงตีนพี่แหละให้เปิดประตูข้างหน้าเราดิ
เปิดไง
ไฟมันกระพริบน่าเกลียดมากเลยว่ะ
ทำไมไฟต้องเป็นวงกลมวะ นี่แหละ
นะเดินตามรอยเท้ามันไม่ดีนะพี่อาร์ตนะ
พี่ว่าเป็นไฟฉายคุณภาพต่ำ
ผมว่ามันมืดเกินไปว่ะจริงๆนะ
อืมมืดไปไฟฉายก็กาก
เออเฮ้ยประตูล็อกเราไม่อยากรู้อยากเห็นอะไรทั้งนั้นเลย
นี่มัน โถฉี่
เอ้ย มันต้องหาสระน้ำ
สนามอยู่ไหน
ไม่รู้
เอ้าทำไมไม่
ผมจะค่อยๆเดินทีละก้าว
ทำไมไม่นำอ่ะ <laughs> ถามดิ
ดะน้ำน้ำน้ำหันหลังนำผมว่ามันจะมากเกินไปแล้วว่ะเกมนี้ จริงนะยาข้างหน้ามีกระเป๋าว่ะพี่ฮัท
Backpack
พูด backpack ดิ
Backpack
ดังขึ้นอีก
Backpack
แค่เปิดดิเผื่อมีกุญแจ
ป่านเปิดไม่ได้เปิดได้ที่ไหนกันหรอ
เอากระเป๋าหลอก
ของปลอมของกี้
อู้มันมืดเกินมันน่าเกลียดมาก
ก็อีก
เอ่อ I shall follow the footstep มันบอกว่าให้เราเดินตามรอยเท้า ไอ้บ้า ใครจะเดินตาม รอยเท้าที่มันเป็นรอยเลือดอะพี่ฮัท
บ้าบอ
มีแต่คนบ้าทั้งนั้นแหละเดินตามรอยเท้าที่เป็นรอยเลือดเนาะ
ใช่
เออเราจะเดิน <laughs> ไอพี่นำผมดิ
นำไปดิ นำไปดิ
ไม่เอาผมไม่ชอบผมไม่ชอบความไม่รู้เลยผมไม่อยากแบบว่า
พี่ไม่ชอบความมืด
ผมไม่ชอบอันเนี้ยเออ
พี่ไม่ชอบความมืด
มันมันแบบมันหลอกเราแบบมันจะแปะจอใส่เราพี่ฮัท
นี่ไงมีประตูปะเนี่ยตรงเนี้ย นี่ไง
เนี่ย คนบ้าที่ไหนเดินตามรอยเท้ารอยเลือด พี่ฮัทเปิดประตูดิประตูมันบอกว่าอะไรล็อก
มี
ฮะ
มานี่
อะไร เปิดเลย
เปิดไงวะ
ไม่รู้
มี
ปกติพี่เปิดยังไงตอนตอนพี่เปิดอะ
ไม่รู้ก็ดันเฉยๆอะ
ให้จะเดินไปไกลดีเดี๋ยวผมหาพี่ไม่เจอนะ
ประตูเกมนี้มันไอ้นี่ไง มันเปิดมาจากข้างในต้องผลักออกมาถ้าเราดันเข้าไปมันจะเปิดไม่ได้เออ
ล่ะ มีคนดันอยู่ดันประตูไว้หรือเปล่า พี่คิดว่าไงนี่มันใช่คนไหมพี่ เฮ้ยไนกี้ว่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
กระเป๋าไนกี้ทำไมว่าทำไมเราต้องมาอยากรู้อยากเห็นอะไรแบบในที่นี่ด้วยวะแบบว่าเรานั่งอยู่บ้านดู Netflix ไม่ได้เหรอวะพี่อาร์ตเอาพี่อาร์ตหายอ้าวตายแล้ว
อยู่ประตูไปไหนเนี่ย
ให้เปิดประตูเลย
เปิดดิ อุ้ย
บอกว่าอะไร
อะไรวะ
เสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก พี่ไดยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหม
ต้องให้ต้องให้หัวห้องเปิดแน่เลย
บ้าไม่เกี่ยว
เกี่ยวดี สระว่ายน้ำไม่ใช่ห้องนี้ปะ
ไม่รู้ลองเดินดูดูดูทัวร์ทัวร์ทัวร์ให้หมดห้องก่อนไป
เป่า อืมเขาไม่ได้จ่าย
หรือว่า พี่มี inventory ป่ะ
ไม่มีอ่ะ
พี่มีของในช่องเก็บของไหม
ดูไงอ่ะ
ผมว่าเราเสียเวลากับตัวนี้นานมากไปแล้วว่ะ จริงๆนะผมว่าเราเสียเวลามากไปแล้วจริงๆเราหา กุญแจกันเถอะ เนี่ยมันบอกให้เราตามรอยส้นไป รอยส้นเนี่ย
แสดงว่าเราต้อง
ตามไป
เดินตั้งแต่ต้นไปสินะ
บ้าบอนะมีแต่คนบ้านั่นแหละเดินตามรอยเท้ารอยเลือดอะไรเนี่ยอุ้ย มันก็เปื้อนดีนี่ไงแถวนี้มีบ่อน้ำยัด
บ่อน้ำไหนวะ
ไม่ใช่นี่มันห้องน้ำนี่หว่าอ้าวยัด ยัดหายอ้าวชิบหายแล้ว
อ้า วบ่อน้ำมีไหนบ่อน้ำอ่ะ
นะเจอกันที่ประตู
ได้แล้วเหรอ
เร็วเข้าเร็วเข้ายัด
ไหน
ประตู
ประตูไหน
ไงประตูทางเข้า
โอ้
และหน้าผมหน้าตัวละครผมมันโคตรเป็นมิตรเลยว่ะ
จริง
งั้นเดินตามรอยเท้ากันเถอะ
เอาดิ
งั้นนำ
นำไปดิ
งั้นนำพี่เป็นพี่ไงพี่เป็นพี่พี่ก็ต้องนำเออ
ความมืด
ไม่มีไม่มีอะไรมืดทางนั้นแหละทำไมวะทำไมเราต้องเดินตามรอยเท้าด้วยวะ
แล้ว
มันเปิดไม่ได้เนี่ย เนี่ยเดินดันก็เปิดไม่ได้เอ้ย
โอ้ยขี้ขวาไงบ่าย
แฮทรอยเท้าข้างหน้า นำไปเลย
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
เออเสียงอะไรอ่ะ
แต่ว่าอะไร เสียงคนเล่นน้ำไง
บอกว่า I want ฉันคิดว่า เออมันน่าอยู่ด้านขวานะบ่อน้ำอ่ะ
ด้านขวามันไม่ใช่ทางออกอะนะ
ยายคิดว่าถ้าเราไม่เดินไปอ่ะ มันจะเป็นไงวะพี่งั้นเดินนำหน้าผมไปเลย
ล้าง จงเปิดเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ย
เปิดเลย
เปิดไง
เปิดเลย
อู้แค่เปิดประตูนี่ก็อันนี้ละ ข้างนอกนี่หว่า
เกลียดเสียงเปิดประตูมากเลยวะน่าเกลียดมากเอ้า ต้องให้ออกมาทำไม เอ้ยจะมากไปแล้ว
ว่า เราลงน้ำได้ปะ
เออนี่แหละมันให้หา อะไรที่อยู่ที่บ่อน้ำกุญแจไม่หากุญแจ
แกอยู่ไหนอะ
เดินเดินเดินติดติดกันไว้น่ะ
เอ้ามันเดินไปตรงนี้ไม่ได้เหรอโอ้อะไรเนี่ย
พี่รู้ไหมว่า ผมไม่เคยคิดว่าในชีวิตผมจะเล่นเกมผีเลยสักครั้งนะเว้ยพี่รู้ป่ะพี่รู้ไหมทำไมผมถึงมาเล่น
ทำไม
ผมยังไม่รู้เลยเพราะมันเมื่อกี้มันเป็นประโยคคำถามไงพี่
อ้าวทำไมมันออกมาจากประตู
เฮ้ยห่วงยาง ทำไมว่าทำไมต้องมีห่วงยางด้วยวะไม่เข้าใจเลย
ที่ห่วงยางแต่ก็ไม่ห่วงใยหรอกนะ
ห่วงใยอะไรไร้สาระ
เฮ้ยกิน
เปิดเลย
กินเหม็นกินเหม็น
กินเหม็นแล้วรู้ได้ไงกินเหม็น
นี่ไง
ไหนอะเปิดดิ
แมงวันเหอะเลย เปิดไม่ได้
นั่นตามรอยเท้า
ไป
ไปดิ ไปดิ <laughs> มันจะมีอะไรวะ
ก่อนที่เราจะมาตามล่านะเราต้องซื้อไฟฉายใหม่
เออ โอ้โห
ขึ้นได้ป่าวะ
สิ่งที่เราควรจะซื้อคือไฟฉายเว้ยจริงๆนะ
ส่อง
ไฟฉายจากจีน
ส่องแค่เนี้ย เห็นแบบถือหลอดไฟอะไรวะ
เออ แอล อี ดี
อะไรร้อยกว่าบาทอะ
เอาว่ะข้างหน้าเป็นห้องอะไรก็ไม่ทราบได้
แนบหูฟังด้วย อู้อู้แมงวันอย่างเยอะเลย
เฮ้ย แมงวัน แมงวันหึงหึง
เฮ้ย
โย่ แอนเมื่อกี้พี่เปิดล่ะ แอนข้างหน้าเป็นพิธีกรรมอะไรไม่รู้แอนเข้าไปเอากุญแจมา
ไม่มองไกลจัง
นั่นสิ
นี่มันมองกันไกลนี่หว่าว้าว
เออญาติเร็วเดี๋ยวผมเป็นผู้อันนี้ให้
โอ้ถังขยะ
ไม่รู้มันอาจจะมันอาจจะหลอกซ้อนหลอก
เข้ามาดิ
เอาญาติ
มาดิ
ผมหลีตาอยู่
ไป ไปไหนนี่
เอาไปเลย เอาไปเลย
เอ้าตัวอี นี่ไงกุญแจ
เฮ้ยเยี่ยมสวยดี
เอ้าพี่เก็บไม่ได้ปะหรือเก็บไปแล้วปะนี่ไงสปายลองเก็บดิเก็บคนละอัน
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลย
เอามันต้องใช้คนละอันเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
ไหนวะ
นี่ไงตรงกลางอ่ะ
ห้องส้น
เก็บยัง
โอเค ไอ้ก็ตะคีแล้ว ยัดในมือพี่มีกุญแจยัง
ฝั่งนี้ มีอันหนึ่ง
เยี่ยมเลย เราจะถือกุญแจปัญญาอ่อนนี่ไปไขอะไรสักอย่างเออเนี่ยกุญแจแบบ
แบบถือได้ไงวะนะ นี่อ่ะ
เปิดได้ยันประตูไขมงอ่ะพี่คิดดู
งั้นเลย
เออ ประตูไขโมงอะไรวะ
ไปไม่ได้เออมันต้องอ้อมกลับไปดี
หรือหรือว่าเป็นห้องที่มีรอยอยู่ข้างในวะพี่อาร์ต
น่าจะ พอเป็นไปได้
บ้าบอ ไร้สาระสุดๆว่าเราจะ ไอจบคลิปที่ตรงนี้เลยนะแบบว่าปล่อยคนดูงงว่ามันทำอะไรวะ บ้าบอคอหอยมาก เนี่ยข้างหน้าอะไรวะเนี่ย
<coughs>
เปิดเลย
เปิดเลย
เปิดดิ
เปิด
เปิดดิ
ไม่กุญแจ
เอาไปชูเปล่ายิงฉุบ เอากุญแจผมหายพี่อาร์ตพี่อาร์ตกุญแจผมหาย
ไม่รู้
พี่อาร์ตเปิด
ก็หายละ
เปิดเลย เอาผมเปิดเอาผมเปิดนี่ไงฉันมีได้กลิ่นมาจากข้างในนี้ กลิ่น
เปิดไม่ได้ปะ
เปิดเลย
เฮ้ยเอ้าทำไมเปิดได้อะ
อ่าเข้าไปเลย อ่า
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามายัง
เข้าไปเลยพี่อาร์ต
เข้ามาสิ
อะไรเนี่ยโอ้โหห้องอย่างเน่า
ตกปิดไง
อ่าผมว่าเราจบเกมเลยไหม
<laughs>
สำหรับวันนี้นะครับสำหรับเกมเปิดประตูนะใครที่ชอบ <laughs> ใจเย็นใจเย็น
มันถังขยะอุ้ยแมวเฮ้ยเอามีโซฟาด้วยเหรอเดี๋ยวนะ
แอด ไหน
นี่ไง
อุ้ยหมอนี่มันชอบเล่น Valorant นี่หว่า
มีแมวแมวมีตาด้วยสับปะรด
หมอนี่ แมวตาเรืองแสงนี่มันอะไรวะ
สับปะรดอ่ะทำไมพี่ลงพี่ขึ้นไม่ได้เออนี่
แอดคุยขยะดิ
นี่มันจดหมายอะไรเนี่ยอ่านดิ
เออ Cherry Blossom Bloom Upon the เป็นชื่อชื่อภาษาญี่ปุ่นว่ะเขียนโดยวิลเลียม
จีนปะ
ต้นซากุระ เบ่งบาน มาเนิ่นนานอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ๋อแล้วมันเก็บสับปะรดไงอะ
เออ
ไปดีกว่า
สับปะรด สับปะรด
ไม่เกี่ยว
อยากได้ยินคำว่าสับปะรดไหม
ไป
อ่ะจบเร็วเหรอ จบเร็วเหรอ
เปิดไงวะห้องนี้เปิดไม่ได้เหรอ
แกอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ลองเปิดดูดิ
เปิดไงวะ
เอากุญแจจิ้มเข้าไป
ไม่ได้
เอาเอากุญแจคลิกขวา
อืม ไม่ได้ห้องนี้เนี่ย
เราเปิดห้องนี้แล้วไงต่อ
เอาขยะไปทิ้งปะ
ลองดู
เฮ้ยนี่มัน
ได้กลิ่นเน่ามาจากที่นี่
อ้าวแล้วเมื่อกี้วิ่งขึ้นได้ไงวะนี่ไงสับปะรด
สับปะรดดูดิเขาวาดรูปอันนี้ด้วย รูปน่ารัก โอ้ผมรำคาญเสียงแมลงวันว่ะจริงๆนะ
หนีดีกว่าเรา เฮ้ย
เอาไงอะ
ดิ
เดินกลับไปอาจจะเจออะไรก็ได้นะ
ใช่แล้ว
สับปะรดหรือว่าจบ chapter แล้วหรือเปล่า
จบแล้วเหรอ
แบบว่าเราไขความลับของห้องได้ห้องปริศนา นายอยู่ไหนเนี่ย
เอาหน้าประตู
ประตูไหน ไม่มีไม่มันไม่ได้ให้เรากลับไปหรอก
เรากลับมาเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เปิดดิ แอดแอด แอดแอด
ทำไมเปิดไม่ได้วะ
แอดแอดแอด
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไงอะ
ต้องใช้กุญแจ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่กุญแจใบไม่ใช่ดอกนี้แน่
งั้น
เสียงมันดังกกเกกกกเกกกเกกกเกก
หาข้างในกันดีกว่า
ผมไม่ใช่ข้างในหรอก
อ้าวเหรอ
เออ
ไปไหนอะ
ในห้องนั้นแหละ
ไปดูดิ
เราต้องเอากุญแจนี้ไปเปิดที่โรงยิมแน่ๆผมรู้ได้ไงล่ะเพราะผมดู spoil มา <laughs> ยังกลัวพี่ฮัทผมมองหน้าพี่อย่างเดียว อันนี้พี่เปลี่ยนอะไรมาเนี่ยนะ
เปลี่ยนอะไร
ทำไมทำไมไม่รู้ไม่เปลี่ยนเลยวะไงพี่ฮัทไอ้ตรงนู่น ตะไคร่ขึ้น
เฮ้ยนี่มันห้องอะไรวะ
เห็นโรงยิมไงพี่ฮัทอยู่ไหนนี่
นี่ไงฝั่งนี้หน้าประตู
นะผมอยู่ฝั่งนี้ฝั่งที่มีไฟ
อ้าวทำไมตรงนี้เปิดไม่ได้ช่างมันเถอะ
ดูดิ โรงยิมเปื้อนเลือดให้ตายสินะดู
ไหน
เปิดประตูนี้เลยจงเปิดออกประตูแห่งความฝัน
ซ้ายและขวาห้องไหนดี ทางที่ดีคือทางขวา
ห้องนี้แหละห้องตะไคร่เขาบอกว่าขวาลายนะ
ขวาดีซ้ายร้ายไง
ซ้ายลายดีกว่าไปเออเออ ประตูนี้ล็อกอาจจะต้องใช้กุญแจแล้วที่กูถือนี่อะไร
เอ้ากุญแจ พี่ใช้ไปแล้ว เอ้าใช้ไปแล้วกุญแจหายเลยคืออะไรวะ
เอ้า บั๊กเอาเอา
ไปดิ เอ้า
โอเค
ว้าว
let's go ดอกซากุระเบ่งบาน
อะไรวะน่ะ
เสียงอะไรวะเนี่ย บอกให้หาทางลงห้องใต้ดินหน่อยพี่
บ้าบอ
โอ้เพลงมาแล้วพี่ได้ยินเพลงไหม
ที่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่
ไหนวะ
เฮ้ยผมว่าเราซื้อน้ำแล้วเราก็ออกเกมเลยไงพี่คิดว่าไงวะ
ก็ดีนะ
เออ งั้น เราต้องไปที่ต้นซากุระต้นนั้นนะต้นซากุระ
มีป้ายมีป้าย
อ่านเลย
อะไรเนี่ยผีญี่ปุ่น
เออสวยแต่ซากุระต้นไม้ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นั่นสิ
ยืดเลย
นะดูในรูปดิ ตัวอะไรไม่รู้ น่าเกลียดถ้ากลัวสองตัวห้าบาทใช่มันสวยแต่ทำไมต้นซากุระมาอยู่ที่นี่
เรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า
ผมว่าไปไอ้คำถามนี้ต้องไปถามคนสร้างมาจริงๆนะ เปิดเลย
ห้องน้ำ
ชิบหายแล้ว แค่ไปอ่านดิ
พี่อ่านไม่ได้
เข้าไปเลย
<coughs> เข้าไปดู
เข้าไปเคลียร์เคลียร์ห้องเข้าไปเคลียร์ห้อง
พี่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างวะ เวลาเข้าไปในห้องมันจะมีจะเป็นโทนละเสียงกันเลย
อ่ะลองเข้าไป
เงียบเลยวะนี่มันกระจก
เสียงอะไรวะ
อ๋อเครื่องเป่าไงเป่าให้มือแห้งไง
ผมรู้สึกอยากแห้งมากเลยตอนนี้ ปิดประตู
<laughs>
งั้นเข้ามาเร็วเข้ามาแล้วเราก็ปิดประตู โอเคผมจะได้อ่านเออ อาชีไลทูมิมิก
มี
เออ don't yourself turn back now before it too late คืออะไรวะ บอกว่ามันสายไปแล้วอ่ะพี่ฮัท
ห้ามเข้ามาไงเราก็ต้องออกไปข้างนอก เอ้า
บอกว่ามันสายไปแล้ว
<coughs>
ผมเกลียดเสียงเปิดประตูเกมส้นตึกนี่มาเลยมันน่าเกลียดมาก
ประตู
เปิด
หุย
เลย
ล็อกเกอร์
เออ รุ่นพี่ first ไงพี่คิดว่าไง
ถือเฟิร์สเอ้าไม่มีเสียง
first ข้างหน้าเรามีส้นตึกอะไรเพียบเลย เดินไปเลยโอ้ผมว่าห้องนี้ต้องซ่อมบำรุงอีกเยอะ จริง
ว้าว
เฮ้ย เสียงอะไร
ไม่รู้
เอ่อ พี่คิดว่าไงวะเดินไปก่อนแล้วกัน ถ้ามีอะไรวิ่งมาแล้วก็แค่วิ่งกลับ
มีประตู มีประตูไง
เอ่อขวาร้ายซ้ายดี
ทางที่ดีคือทางขวา
อ่าเปิดเลย อ่า นำ
ทางซ้ายล่ะ
อ่า
ว้าว
รู้เรื่อง
Amazing โอเคไม่น่าเข้าแล้วกลับดีกว่า
เออเราเปิดโหวตกันก่อนไหมเปิดโหวตเปิดโหวต
เอาดิ
เปิดโหวตไงเราเออเราจบคลิปก่อนจบคลิปแบบว่าเปิดโหวตพี่ฮาร์ทคิดว่าไง
เอาดิ
แบบว่า
ไปทาง
เออทุกผู้ชมสามารถส่งคอมเมนต์มาได้นะครับผมพิมพ์หนึ่งเพื่อไปทางเอ่อทางซ้ายนะครับพิมพ์สองเพื่อไปทางขวานะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะ <laughs> เราจะเราจะเล่นต่อนะครับเออกดไลค์ถึงเท่าไหร่ดีพี่ฮาร์ทพี่ฮาร์ทอยากได้ไลค์เท่าไหร่
สิบ
ฮะ สิบไลค์เลยเหรอ่ะ พี่ว่ามันเยอะไปไหมสิบไลค์
ไม่เยอะเหลือๆเนี่ย
ผมว่าเราน่าจะลดลงเหลือสักยี่สิบเนาะ
ก็ดีนะ
นะครับคอมเมนต์นะพิมพ์หนึ่งเพื่อไปทางซ้ายนะพิมพ์สองเพื่อไปทางขวานะครับแล้วกดกดไลค์ถึงกี่ไลค์นะกี่ไลค์เอาเอาดีๆเอาดีๆละ
ซาวครับซาว
ยี่สิบไลค์นะครับผมกดไลค์ถึงยี่สิบไลค์นะครับพิมพ์หนึ่งเพื่อไปทางขวาและพิมพ์สองเพื่อไปทางซ้ายนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและพี่ฮาร์ทด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่ฮาร์ท
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกดออกเลย
อ้าว
<laughs>